แต่มาคิดถึงบัวเราไปหน่อยนะอีไม่รู้ทวนรักมั่งมานี่นะทราบว่าโยโย่แล้วเหมือนกันไม่รู้กี่สิบปีแล้วนี่เนาะที่ทำทำอยู่นี่ นี่ก็วันโลอาลัมเลยพี่น้องอะ พี่น้องมาเล่ว่าคนที่ตุหันรักทำก้องสุนัตจนกระทั่งว่าตุหันรักแล้วนี้ ขันไหนนี่ Maka apabila telah kasihi akan dia, maka apabila telah ku kasihi kan dia, kan hamba itu. อัลลอฮ์ว่าดังนั้นเมื่อใดที่ฉันรักต่อบ่าวของฉันคนนั้นแล้วเออ อ่านี่นี่เครื่องไม้พี่น้องเล่ได้ ถ้าอัลลอฮ์รักและกะนาชายโยอาดอลาอากู อัลลอฮ์วันเนนนกูนี่เปนงารันโยโยฮัมโมอีตูกูช่วยเป็นหูเครื่องรับฟังเป็นหูให้กับบ่าวคนนี้ ซึ่งยังมันดึงอาอีโยโยฮัมโมนี่ซึ่งบ่าวคนนี้จะรับฟังนี้จะได้ยินและฟัง dengan dia dengan pendengarannya กับหูใบนี้ เครื่องรับฟังใบนี้ เอาแลง่ายๆพี่น้องว่า ถ้าอัลลอฮฺรักแกว่าแกจะเป็นหูให้ ไม่ใช่อัลลอฮฺมาอยู่ที่แบบหูเราไม่ใช่นั่นพี่น้อง แสดงว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นหูให้นี่ฮัมโมคนนี่หูไม่ฟังของที่ฮารัมเลยแหละที่นั่นฟัง สิ่งที่ดีๆที่ชะโรใช่ พี่น้องไม้ตรงนั้นพ่อแสดงว่าหูเราไปฟังสิ่งที่ฮารัมอยู่เลยแสดงว่าหรือพี่น้องแสดงว่าไม่ถึงขั้นกับ คนเกรดนี้ที่เกรดที่อัลลอฮ์รักเกรดที่ว่าใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ นะ ไม่รู้ว่าพลัดสองพลัดสามพลัดสี่ไม่รู้พลัดไหนเลยเนาะแต่ว่าอีข้าวเกณฑ์บูชุดกลุ่มนี้พี่น้องยังไม่ติดเพราะอะไรเพราะหูเรายังฟังสิ่งที่ฮารัม เพราะถ้าอัลลอฮ์ตะอาลารักแล้วเวอหูคนนี้อัลลอฮ์จะไม่ให้ฟังของฮารัมเลยมันฟังไม่ได้พี่น้องเพราะอะไรเพราะอัลลอฮ์บอกแล้วแกจะเป็นหูให้ อ่า Dan pengalihatnya nyo hamba itu atau pete pendengaran. และอัลลอฮ์ว่าแกจะเป็นตาให้ Yang melihat iyo yo hamba ni dengan dia dengan pelihatnya อัลลอฮ์จะเป็นตาให้ซึ่งตาใบนี้ตาดวงนี้ที่ฮัมโมคนนี้ชายมองตาอัลลอฮ์ เล่งภาษาแบบเขาเรียกว่ามายาเล่งภาษาแบบเทียบเทียบนั้นพี่น้องนะหูอัลลอฮ์ตาอัลลอฮ์ เนี่ย เอ๊ะเรามันคันลาวซาเราว่าเขาวัดกันตรงนั้นตาเราบุไปจบเจงพี่น้องน่าไปแลกของฮารัมนูไปแลกของฮารัมนั้นอีข้ายังไม่เข้าเค Dan perkataannya atau peti pendengaran. และอัลลอฮ์ว่าแกจะเป็นคำพูดคือเป็นปากไง Yang iyo yo hamo ni berkata dengan dia dengan ah, perkataannya. แกจะเป็นปากอายซึ่งบ่าวของอัลลอฮ์บ่าวของฉันคนนี้จะพูดด้วยกับปากนี้และปากของอัลลอฮ์ แสดงว่าปากของอัลลอฮ์แล้วพี่น้อง พูดสิ่งที่ดีไม่พูดนินทาไม่พูดด่าไม่พูดนูไม่พูดนี่ เอ๊ะกานาไม่ติดลาวโน และ dan tangannya atau pete pendengarannya อัลลอฮ์ว่าฉันจะเป็นมือให้กับฮะโม มือของอัลลอฮ์ล่ะ Yang memegang iyo iyo hamba คนนี้ dengan dia dengan tangannya ซึ่งเป็นมือที่ค่อย นะ memegang นี้ค่อยจับค่อยหยิบค่อยตองเพราะฉะนั้นมือจะไม่จิบไม่จับไม่ทองในสิ่งที่ฮาราม นะไปจับกุรอานไปตองนูไปตองนี้ในสิ่งที่ฮาลาลในสิ่งที่ไม่ผิดหลักศาสนา นะไม่ลักไม่ขโมย เพราะอะไรเพราะว่ามือของฮัมโบคนนี้พี่น้องเป็น มือของอัลลอฮ์ตะอาลาอัลลอฮ์ว่าแกจะเป็นมือให้ เปรียบเทียบเลยเนาะนะเปรียบเทียบมาเห็น Dan kakinya atau ไปที่เดิมเลยพี่น้องและอัลลอฮ์จะเป็นตีนาย yang berjalan iyo yo hamba คนนี้ dengan dia dengan kakinya อัลลอฮ์จะเป็นตีนาย แสดงว่าตีนของเขาพี่น้อง ไม่เดินไปสู่สิ่งที่ฮาราม เพราะตีนของอัลลอฮ์นี่แสดงว่าอัลลอฮ์จะปกป้องดูแลช่วยเหลือรักษาให้ตีนของเขา เดินไปทำสิ่งที่ ดีๆที่ไม่ผิดหลักศาสนา สุดท้าย dan hatinya atau pete pendengarannya อัลลอฮ์จะเป็นหัวใจให้ เป็นจิตใจให้ Yang mencita iyo yo hamo ซึ่งบ่าวของแกคนนี้จะคิดเรื่องต่างๆ dengan dia dengan hatinya ด้วยกับหัวใจดวงนี้ อะไรเลยที่นั่นพี่น้องอัลลอฮ์เป็นหูอัลลอฮ์เป็นตาอัลลอฮ์เป็นมืออัลลอฮ์เป็นตีนอัลลอฮ์เป็นหัวใจให้ ก็แสดงว่าทั้งหมดนั่นอัลลอฮ์ช่วยเหลือทั้งหมด หูของเขาไม่ฟังของฮารามตาไม่มองของที่ฮารามปากไม่พูดของที่ฮารามเนาะมือไม่หยิบช่วยของที่ฮารามตีนไม่เดินไปทำของฮารามหัวใจไม่คิดไม่นึกที่จะทำของฮาราม นั่นเลย คนที่เก็บเกี่ยวทำของสุนัต จนกระทั่งอัลลอฮฺรัก โอ้ยสูงมากมากพี่น้องนะทะเลตรงนี้นี่ถ้าเป็นเส้นเฉยนั่นเนาะ บัวเราทั้งหมดทั้งมวลร่วมร่วมกันเลยนี่อีน่า เนาะ ก็เมื่อว่าถ้าต่อเดยผาดขึ้นไปเลยนี่อีซานาไม่ได้สักครึ่งพี่น้องนะ เอาร่วมกันทั้งเพศบัวเรานี่ อ่า ตีนมือหูตาใจปาก เนี่ย ไม่แตะของฮารัมเลยนี่พี่น้องลองคิดเลย อ่าสาเหตุล่ะสาเหตุเพราะเขา ได้ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์รัก อ่าถึงถามมาทำเพื่อให้อัลลอฮ์รัก เก็บเกี่ยวทำบรรดาของสุนัน เป็นประจำประจำสนันทิอาโซ นะเนี่ย เอ๊ะนะถ้าพูดของสุนัตพี่น้องนะนะเรา ตัวอย่างจากเล่าบรรดาซอฮาบะห์นั่นเลยมาก นะเหมือนนะตัวอย่างดังเช่นซิตีฟาติมา รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮาลูกสาวของท่านรอซูลุลลอฮ์ภรรยาของเซนาอาลี เขาเรียกสามางะแรงในการทำอิบาดัตนั้น อ่ากลางคืนซิตีฟาติมา แกทำอิบาดัตมาก จนกระทั่งว่าเขาเรียกฟาร์มสามงะฟาร์ม อะไรล่ะ เอ่อไฟฝันฟาร์มต้องการปรารถนาในการทำอิบาดัตนี้จนกระทั่งนางบอกว่าฉันจะไม่นอนแล้วคืนนี้ ชี้ห้าเชือกห้าผ้าไปน้องมาโพกมัดลำร่างกายนี่มัดไว้กับคนเสาเพื่ออย่าให้รับ อ่านั่นนั่นนั่นคือเขาเรียกอะไรไอ้สมังะเร่งเร่ง อ่า แต่บัวเราว่าไฟท่านไฟนั่นเนาะอืม กะว่าไม่รับบอกท่านรอซูลุลลอฮ์ว่าไม่รับแล้วนะเอาเชือกเอาผ้าไปมัดโพกกับคนเสาเลยเลยกะว่าอิบาดัตให้มันรุง อันไฟแรงซอบัตพี่น้อง ลูกสาวท่านรอซูลุลลอฮ์แต่นบีบอกว่าโอ้ยพนันไม่ได้นะมันก็ให้โทษเนี่ย นะ เล่นว่าไม่รับไม่นอนมาคนเสาคนนั้นได้ไม่กี่วันพี่น้องเพื่อนห้ามส่งโรงพยาบาลเลยพวกเรา <laughs> เออ เอาแบบว่า อ่า มันพอดีกับเราอ่าเนี่ย เลขาขอให้อิสติกอมะประจำเลยทว่า อืมนี่บางคนนี่ ถือได้อามานได้เก่งโดยเฉพาะพี่น้องผู้หญิงผมได้ยินข่าวหลายคนแล้วว่าบางทีหลังมักริบนี่ บางคนคือมักริบเสร็จนี่เขาก็ไม่ฟังว่าอ่านกุรอาน วางที่อิชานั่นเนาะพอมันก็ไม่นานเลยชั่วโมงหนึ่งคงจะไม่เกิน อืม อ่าแสดงว่ามักริบเสร็จก็คือตั้งหน้าอ่านกุรอานอ่านกุรอานเป็นประจำทุกคืนพี่น้องจนกระทั่งอิชา อ่าเนี่ย เออก็ดีไปอีกแบบหนึ่งได้อิสติกอมะช่วงนั้น เนาะ อืมบัวเรากับมักริบเสร็จแล้วกับจิมปั๊บไปน้องเรียกฟังข้าวจงนูก่อนแล้ว <laughs> เปิดข้าวจงนี้ไปเยอะ เออผ่อนที่จงเจ็ดลุดไปจงห้าไปน้องจิ้มไปจิ้มมาโอ้ก็บังอิชาแล้วหาเสร็จไปเสียคืนหนึ่ง ตัวโผล่กับพนันเลยลาไปน้องอะอิสติกอมะเหมือนกันของบัวเรา เพราะฉะนั้นเอาแบบอิสติกอมะห์ไครมมิลอัลฟิการอมะห์ที่ว่าอิสติกออิสติกอมะห์นี่ดีเลิศกว่าพันพันการอมะห์ที่ว่าคือให้ประจำประจำอย่างต่อเนื่อง น้อยๆก็จริงแต่ประจำอย่างต่อเนื่องนี้ก็เป็นอิบาดัตที่นบีรักนบีชอบเหมือนกันพี่น้องนะแต่ให้โยโย่เนาะ
ก็สุดท้ายนี้ นะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญความดีความเมตตาของพระองค์นะแก่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะที่ร่วมกันสนับสนุนที่ร่วมกันช่วยเหลือเพจนะข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาของเรา นะซึ่งบางท่านนะได้โอนเข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลืองานศาสนาตรงนี้ เป็นประจำนะผมเองก็ขอชื่นชมในน้ำใจและขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ตอบแทนผลบุญความดีทางไล่เลยเพื่อเป็นเสบียงให้แก่พ่อแม่พี่น้องที่จะ ไปรับไปใช้ผลประโยชน์ณวันอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์